ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันด
จะตีห้าแล้ว
ี
นอนไม่หลับ ดีใจเกินจะได้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บาย ใจหายมาหลายสิบคืน
เดี๋ยววันนี้จะนั่งทำคลิปรวมคลิปทั้งหมดว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรกันบ้าง ไม่ใช่เราสิ ผมคนเดียวที่บ้าอยู่คนเดียว เพราะว่าคนอื่นเขาคงไม่บ้าเหมือนเรา ระหว่างการกักตัวมีหลายวันที่ฝนตก ตกหนักมากจริงๆ โอ้ ถนนน้ำท่วมแล้วอ่ะ ฝนสาดฝนสาด
พายุที่มันพัดผ่านหอบฝนมา ฟ้ามืดมนสักเท่าไร
โอ้วันนี้ฝนตกแรงมากอ่ะยังกับฟ้ารั่วเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงฝนหน่อย ฝนไม่ได้ตกตรงๆอ่ะ ตกแบบเฉียงๆเลยอ่ะ เพราะลมมันแรงมาก
แต่ไม่นานก็คงจางหาย มันเป็นเหมือนกำลังใจจากฟ้า
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี เพิ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย แปดโมงเช้าแล้วกินข้าวได้แล้ว มันคือก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยมอี จับฉ่ายน่ากินมาก ข้าวคลุกกะปิ
กินดีดีทุกคนอยากกินดีดี กินดีดีทุกคนอยากกินอร่อย แต่กินดีดีนั้นแพงก็คงต้องคอย เงินน้อยเราก็มีวิธี ได้กินไม่แพงไม่แพง
อันนี้ก็โพสต์ทุกเช้าและเย็นเราจะต้องวัดไข้แล้วโพสต์ลงไปในแอปนี้ เดี๋ยววันนี้วัดไข้ก่อนต้องวัดสองรอบเช้าเย็นแล้วก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่เขา
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
สามสิบหกจุดหก ทีนี้เราก็ต้องส่งผลที่อ่านได้ลงไปในไลน์สำเร็จ เอ้าเสียงโทรศัพท์เอ้ย ฮัลโหล ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มโซดาครับสบายดีครับอ๋อก็ดูโทรทัศน์เล่นอินเทอร์เน็ตครับ ครับสวัสดีครับ เจ้าหน้าที่เขาโทรมาเช็คเกี่ยวกับสุขภาพเขาห่วงสุขภาพของเราคือเราอยู่คนเดียวในห้องสิบสี่วันน่ะเขากลัวว่าเดี๋ยวเราจะเครียดกลัวว่าเราเดี๋ยวจะแบบคิดสั้นหรืออะไรประมาณนี้เพราะอยู่คนเดียวเพราะว่าเห็นข่าวเมื่อสองสามเดือนที่แล้วก็มีรายหนึ่งที่คิดสั้นเพราะว่าเครียดมาก
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการหลังจากที่มีคนป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศปรากฏว่าดิ่งตึกลงมาจากชั้นแปดของห้องพักโรงพยาบาลเสียชีวิตนะฮะ
แอร์มันเย็นเกินไป ปรับให้ต่ำสุดแล้วแต่อันนี้แบบเย็นแบบเย็นโคตรๆวิธีคือ จะเอากระดาษ แปะมันให้มันออกมาน้อยๆหน่อย สำเร็จโอเครู้สึกดีขึ้นเยอะเลย กิจกรรมวันนี้ก็คือจะมาพับเฮลิคอปเตอร์กระดาษเคยเห็นไหมที่มันหมุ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 นใช้กระดาษของโรงแรมนี่แหละแล้วก็พับครึ่ง แล้วเราก็ต้องใช้มีดของเราดีนะมีมีดพกมา มันจะเป็นรูปนี้รูปนี้แล้วทีนี้อันนี้ก็แบะลงมานี่สุดเสร็จละทดลองทดลอง ลองดูนะ นี่เป็นไงล่ะ ทีเนี้ยเราต้องทำอย่างนี้เยอะๆแล้วเดี๋ยวพอเราโปรยลงมามันจะสวย กล้องพร้อมอุปกรณ์พร้อมเอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม
ปลิดปลิว เคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย
กิจกรรมต่อไปก็คืองานศิลปะในการวาดภาพ
คิดถึงภาพเธอยังคงวนเวียนอยู่ใน
ใครก็ไม่รู้โอ้ น่าเกลียดแท้
ไม่อาจลบเลือนภาพเธอไป ไปไกลจากฉันเวลาที่
โอเคสำเร็จ ทีนี้เราก็จะไปแปะตรงไหนดีล่ะ ไปแทนที่อันนี้ดีไหม ตื่นมาผวาเลยอ่ะ
ได้แต่ฝันหวาน ได้แต่พ้อไป ว่าหัวใจแอบรัก ใครคนหนึ่ง เขาดูคมเข้ม
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้หนึ่งฉาก สิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คือ นี่ทิชชู่ แต่พอทำเสร็จแล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ทิ้งทิชชู่จะเก็บไว้ใช้งานต่อต้องช่วยกันลดโลกร้อน
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ นี่ฉันมายืนตรงนี้เพื่ออะไร มาเจอสิ่งเดิมๆนั้นได้กลาย
สำเร็จเย้ที่นอนสุดหรูของเรา
ก่อนที่ฉันล้มตัวลงนอนใจมันคิดถึงเรื่องอื่นเสมอ
โรงแรมห้าดาวยังไม่มีเลยนะแบบนี้นะ นี่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้มือในการควบคุมกล้อง เราใช้ระบบไฮดรอลิกในการควบคุมเห็นไหมครับ smooth smooth ยังไง ลง ขึ้น ลงเห็นไหม ไม่ได้ใช้มือเลยเราใช้ระบบไฮดรอลิก นี่คือผ้าปิดปากที่เราใช้กันทุกวันนอกจากมันจะเป็นที่ปิดปากแล้วมันยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกเช่นว่าเวลาเราจะไปเล่นสเก็ตใช่ป่ะก็ป้องกันได้โดยการที่เขาเรียกสนับเข่าไว้สำหรับการล้มจะได้ไม่เจ็บหรือว่าเวลาออกไปข้างนอกใช่ป่ะปรากฏว่าแดดร้อนโอเคเราก็นี่อ่ะเห็นไหม แทนหมวกแล้วกันร้อนได้ หรือว่าไม่มีที่ไว้เศษตังค์สำหรับท่านผู้หญิงนะครับนี่เราก็มีกระเป๋าใบเล็กๆเดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็ไว้ใส่เศษตังค์เอาหยิบเศษตังค์มาจ่ายค่าขนมค่าอะไรได้อันนี้สำหรับอันนี้ผู้ชายบ้างเราก็จะมาทำนี้โอเค เอาลูกหินมาใส่ตรงนี้ เป็นหนังกระติกเอาไว้ยิง หรือเราไปแบบเจ็บตาเป็นต้อเพิ่งผ่าตัดกลับมาอะไรเงี้ยเออเราต้องใช้ใช่ป่ะก็นี่นะนี่ ก็ปิดตาเห็นไหมป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าตาเราได้ หรือไม่ เวลาเอ่อกางเกงในไม่มีใช้แล้วเราก็ใช้นี่ได้นี่เห็นไหมกางเกงในรุ่นนี้รุ่น G-string ใช้ได้ ใส่เฉพาะข้างหน้าข้างหลังก็โล่งเย็นสบายเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือเอาไว้ปิดปากนั่นแหละ กลัว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
มันลึกมากเลย ขอบคุณครับสำเร็จแล้วแป๊บเดียวเองไม่ถึงหนึ่งนาที ผมขอถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหม หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณมากชอบชุดจังเลยอ่ะแล้วชุดนี้ก็เป็นพวกพลาสติกใช่ไหมนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหถ้าจะร้อนมากนะ อ้าวเสร็จแล้วเหรอโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว น้ำตาไหลเลยอ่ะ เจ็บ คือมันน้ำตาไหลเอาขอบคุณครับแล้วเจอกันไหม
เจ็บเหรอครับพี่
โอ้โหเจ็บเหมือนกันมันเข้าไปลึกมากเลยอ่ะแยงจะถึงสมองอยู่แล้วมั้ย เอาแล้วเด็กๆแล้วฮะไม่ร้องเหรอ เก่งจัง
ไม่เจ็บด้วยก็เหมือนจั๊กจี้
อ่าแล้วดีกับผมอีก ผมน้ำตาไหลเลย เก่งมากเลยครับผมสุดยอด แบบเข้าไปลึกมากอะ เข้าไปลึกยันสมองเลย เอาละ เรากำลังจะถูกแยงจมูก กลัวจังเลยโอเค
ข้างในจนลึกสุดใจ
อ๋อ แยงทีไรน้ำตาไหลทุกที ก่อนจะขึ้นห้องต้องย่ำเท้าในน้ำยาเพื่อฆ่าเชื้อ ครับ อ่าถ่ายด้วยเดี๋ยวจะไปลง ผมว่าเจอกันข้างนอกจำไม่ได้หรอกเพราะใส่หน้ากากหมดเลย สวัสดีครับเจอกัน ตั้งแต่วันแรกที่เรามาถึงโรงแรมเจ้าหน้าที่ก็ให้พวกเราทุกคนเข้ากลุ่มไลน์นี่คือกลุ่มไลน์ของพวกเรา เป็นเที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามศูนย์ มีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบแปดคนหลังจากการตรวจโควิดสองครั้งไม่มีใครติดโรคเลยนี่คือข้อความที่พวกเราคุยกันเยอะมากดูข้อความไม่ไหวเลยอะข้อความเป็นล้านอะอ่าหลายคนก็สวัสดีตอนเช้าแจกกุหลาบกันแต่เช้าเลย วันนี้จะมาเล่นเกมจะให้ถ่ายรูปปั้นจะให้ถ่ายซิว่ารู้จักตัวไหนบ้าง อันนี้ตัวแรก คิดว่าเห็นกันบ่อยๆนะรูปปั้นเนี้ย
เขาเป็นใครเนาะ เขามาจากไหน ใครมาทำอะไรยังไงทำไมและเมื่อไหร เขาทำต่ำสูง พร้อมหรืออ้วน
ต่อไปท่านี้ อันนี้รูปปั้นนี้คนเอเชียเราต้องรู้จักอย่างดีแน่นอน
ฉันก็สู้คนค่ะฉันก็สู้คนฉันไม่แกล้งใครไม่
รูปต่อไปอันนี้ก็ดังมาก โอเค นะ
มันยังคงเป็นฉันที่ยืนอยู่ตรงนี้ ในวันที่เธอ
แต่จริงๆมันต้องแก้ผ้านะ แต่ถ้าแก้ออกมาละทุเรศเลยอุจจาระเลยล่ะ อันนี้ต้องมีตัวช่วย จะได้เดาออก
กว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
รูปต่อไปโด่งดังมากอันนี้ อุ้ยชนเพดาน โอเครู้หรือยังเอ่ย โอ้เหนื่อย เอาละทีนี้งานเก็บ
เรารื่นเริงหัวใจทำงานบ้านไปกับเสียงเพลง สุขใจกับเพลงที่ร้อง
โอ้ ได้เหงื่อดีมากเลย วันนี้ท้องฟ้าสีสวยมากอากาศก็ดีคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว วันนี้ทุกคนดีใจกันน่าดูเลยได้กลับบ้านแล้วรถแท็กซี่มากันเต็มเลยวันนี้จะต้องแบบวุ่นวายมากๆเลยหลายคนก็มีคนมารับแล้วส่วนของเรายังอีกนัดกันไว้ประมาณแปดโมงดีใจกับทุกคนด้วยที่ได้กลับบ้านแล้วดีใจด้วย มาแล้วฮัลโหลครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ในที่สุดก็มาแล้ว นี่คือทางออกได้ออกจริงๆแล้วคราวนี้
เป็นไงอุ๊ด อ้อมใจ ของบ้านเก่า
ปกติมองจากข้างบนลงมาข้างล่างแต่วันนี้ ได้อยู่ข้างล่างแล้วเรามองขึ้นไปข้างบน
แงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ทีนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมกันปลูกหัวหอม โอเคแล้วหลังจากนี้อีกสิบสี่วันดูซิว่าผลงานจะเป็นยังไง ปรากฏว่าการทดลองของเราล้มเหลว สุดท้ายแล้วหัวหอมเราก็ไม่งอก แต่ไม่รู้อาจจะเอากลับเอากลับไปปลูกไว้ที่บ้าน เดี๋ยวเพื่อมันจะขึ้นเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ